เรียบร้อย อ้า
ผ้าคลุมล่องหน
เฮ้ยเฮ้ยพี่ขวดกับไอ้ใจร้าวเดินคู่กันน่าจะมาตั้มกูเก็บศพแน่นอนแต่ว่าพี่ไรเดนอ่ะกดปุ่มให้ผมก่อนนะ
กูก็จะไปดูกล้องเหมือนกันครับเมื่อวานยังไม่ทันดูกล้องเลยครับไอ้เจ็ด
พ่อบ้านไม่ได้ดูกล้องครับไฟกล้องไม่ติดครับผม
ไม่กำลังไม่ผมกำลังดูกล้องไงผมกำลังดูกล้องแล้วก็พี่ขวดกับใจร้าววิ่งเข้ามาไง
ก็ผมไปจับมือกันไปซ่อมไฟมา
อ๋อไม่ใช่มันจะมาเก็บศพนะ
ไม่ใช่
มามามาไม่
โหน้ำตั้นตายอ่ะ
เป็น impostor
แล้วเดอะกิจยังอยู่ทุกคนให้เดอะกิจเล่นไปก่อน ให้เดอะกิจเล่นไปก่อนนะให้เดอะกิจฆ่าไปก่อนนะเราจะยังไม่ฆ่านะ ซึ่งใจร้าวกับพี่ขวดซึ่งจะไว้น่าจะไว้ใจกันได้
ผ้าคลุมล่องหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนตายว่ะ
พี่ไวตาย
เนี่ยพี่ไวตายหน้ากูเลย
What did you say?
แล้วทำไมพี่จอยไม่ report อ่ะพี่
จอยกับพี่ไวอ่ะคือเพิ่งทำ quest ในห้องไฟเสร็จพี่ไวเดินตามจอยอยู่ข้างหลังอยู่ดีเลือดก็กระฉูดแล้วไอ้ไม้ก็กดปุ่มพอดีแบบเป๊ะเป๊ะ
แล้วแสดงว่าไม้ไม่ฆ่าถูกไหมพี่
คือไม้ไม่ใช่คนฆ่า
อ่าโอเค
ไอเคไอเคเพิ่งเดินมาเจอศพพอดีเหมือนกันฉะนั้นไอ้ไม้กับเคอ่ะไม่ใช่มี swooper อยู่
ก็เหลือพี่ขดกับพ่อบ้านสินะสองคน
เอ่อผมเดินนำหน้าดับเบิลเคมาดับเบิลเคน่าต้องเห็นผมนะที่ upper ที่เราไปกดปุ่มด้วยกันแล้วผมเดินมาคาเฟ่แล้วตอนนี้อยู่ข้างบนสุดของคาเฟ่ครับ
ไม่มีครับผมเพิ่งต่อสายไฟแล้วก็สวนดับเบิลเคเมื่อกี้ครับไม่มีนะครับ
อ่าผมไม่เห็นพี่ขวดเหมือนกันครับ โหยากว่ะ พี่ขวดน่าจะเป็น swapper นะ ไรเดนเป็นอะไรไม่รู้ ถ้าตำรวจยังอยู่ผมโดนเพ่งเล็งอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
Resisting arrest!
Swooper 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 ใช่ไหม
แต่ต่อหน้าผมเลย
ผมเห็นผมดูกล้องอยู่ Swooper ไม่ใช่พี่จอย Swooper ไม่ใช่เค Swooper ไม่ใช่ใจร้าวมีพี่บอดคนเดียวที่ขึ้นไปคาเฟ่
บอกบอกได้คำเดียวว่าแอดมินมีสามคน มีใจร้าวอยู่ในแอดมินผมเดินออกไป ตอนที่ผมอยู่แอดมินพี่ไรเดนอยู่ทางขวาเพราะชื่อเขาอะลอยอยู่ทางขวา
สามแยกเลยครับอยู่ตรงสามแยกเลยพี่บอดเห็นได้ไงอ่ะผมว่าพี่บอดนะสายตากว้างไกลมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่เว้ย ไม่ใช่เลยทั้งหมดคุณไรเดนฆ่าตัวตาย
อะไรเอาพี่มาเอาแล้วพี่เป็นหมอได้ไงไรเดนบอกเป็นเอ้าอะไรวะ
ไรเดนเป็นตำรวจ
เอ้า
อะไรวะเนี่ยพี่
อะไรวะเอาแล้วแล้วพี่พูดปีเดียวแล้ว
อะไรเนี่ยมาพูดตอน
แล้วพี่ไวพี่ไวก็เป็นหมอไม่ใช่หรอพี่ไวเป็นหมอไม่ใช่หรอ พี่บอดอะเป็น เราต้องเก็บพี่บอดไว้พี่บอดเป็นเดอะกิจยังไงเราก็ต้องเก็บพี่บอดไว้
ผ้าคลุมล่องหน
เคบทมึงจะตายมึงก็แล้วคุณ
เฮ้ย
ขวดแค่จะ report ทำไม
เอาพี่ขวดเออ
กดโดน double kill ไง
อ๋อกู double kill อ่ะถูกแล้วทำถูกทำถูกทำถูกถูก
ตอนแรกจะให้เกาะเคเคไปแล้วแล้วเกาะเคเค
ใช่ ไอเคโดนตั้มสองรอบ
พ่อบ้านชัวร์ๆคนหนึ่งอะ
ทำไมอ่ะพี่
บ้านเป็น swooper หนึ่งคน
ผมจะเป็นซูเปอร์ได้ไงผมดูกล้องอยู่อ่ะพี่ไรเดนคือตัวแตกสามแยกเลยอ่ะ
กล้องไม่ติดครับเมื่อกี้
ไม่หมายว่ารอบที่แล้วรอบที่แล้วที่มันตายสามแยกอ่ะ
แต่แต่พ่อบ้านพูดตำแหน่งผิดหมดเลยนะ
ไม่ไม่ไม่พูดตำแหน่งผิดพี่ไอไอสามแยกเมื่อกี้แอดมินน่ะคือผมนึกว่ามี swooper เพราะตัวมันแตกไงแล้วพี่จอยอ่ะไม่ได้เป็นคนปาดแน่นอนพี่บอดโหวตใครอ่ะ
ปวดพ่อบ้านไง
เอ้าทำไมถึงรีบโหวตอ่ะพี่
ก็มั่นใจว่าพ่อบ้านเป็นไง
พี่จอยโหวตใครอ่ะ
พ่อบ้านไง
โอ้ใจร้าว
โอ้ตามๆเลย เอ้า
เรียบร้อย เอาใจร้าวมึงเป็นเดอะกิจเหรอ
ทำไมมันเหลือสองคนวะ อะไรวะผมแม่งเป็นเดอะกิจแล้วแม่งผมโลกว่าผมไปกด report เว้ยโคตรเชี่ยเลย
มึงเป็นโจ๊กเกอร์เมื่อกี้กูโหวตมึงไปแล้ว มันเลยเป็นสองสองไอ้ล้าว
ฉันชอบเสียงพ่อบ้านตะกี้ว่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามกดติดตามไว้ด้วยนะครับ stream สองทุ่มทุกวันเลย